สวัสดีคนมื้อนี้เฮาอยู่สวนหมู่เบิ่งเฮาสิมาเบิ่งอันนี้แม่นนั่นท่อน้ำแบบประยุกต์ใช้ไม้ไผ่เฮ็ดท่อน้ำเนาะบ่เปลืองเงินใช้ท่อน้ำเดี๋ยวเฮาขึ้นไปเบิ่งว่าต่อมาแต่ไสนี่ต่อมาแต่พุ่นเนาะเข้าสุมนี่เดี๋ยวเฮาสิลัดเข้าไปนี่ไปเบิ่งนี่พาเลาะอีกแล้วมานี่พาเลาะป่าเข้าไปว้าวโอ้มีก้อนหินตัวนี้โธ่ตัวนี้เราตัวนี้กับซีเมนต์ต่อทอ พี ซี มาเนาะอันนี้ท่อน้อยนี่เขาก็มาฮอดนี่ละท่อเห็นเข้าไปนี่โอ้เข้าไปในพุ่นนี่เนาะจะมีการก่ายตังนำเอานกโอ้นี่นี่ถึกแล้วนี่นกโอ้นกถึกตังนี่เพิ่นใส่ตังใส่แห้วเอานกน้ำจะลงไปจากนี่นะน้ำใส่นี่เป็นป่าธรรมชาตินกตัวนั้นถือตังเมื่อกี้เนาะมันหลุดไปละปล่อยเป็นอิสระแล้วเนาะนี่น้ำไหลลงจากนี้ซึมจากนี้คนลุ่มตัวนี้เป็นทางน้ำไหลนะเป็นพระลานหินลงทางเดินก็จะมีหัวบุกอีกหัวหนึ่งตัวนี้เอ๊ะใส่ไม้ไผ่ต่อน้ำมาใส่ประหยัดท่อนี่น้ำไหลออกซ้ำนี่เนาะมาเป็นน้ำใสสุดยอดเลยนี่บรรยากาศหอบอันนั้นเป็นตะกร้าที่ว่าเป็นชีดำนาอยู่ทางพี่
เวียดมันซื้อสามล้านขายล้านหนึ่งเปลี่ยนใหม่
อันนี้ เจ้าของเพิ่น เข้าเถียงน้อยร้อยล้าน <laughs> เถียงนาพันล้านเนาะ
ธรรมศาสตร์เมืองซุยธรรมศาสตร์ห้วยห้าง
เฮ็ดหยังกินนี่
ยางเครียด
โอ้ย่างเขียด
เครียดตะปาดเลยเหรอผมมันเครียดอันนั้นเลย
ว้าว
เออเครียดตะปาดเครียดมันไม่ขยั่ง ยางธรรมศาสตร์ตากแดดว่ะ
โอ้เด้ นี่ก็ปิ้งฮอทดอก ใส่กรอกนั่นเอง นี่มาเบิ่งทางนี้
ปืนก่อน <laughs>
ตะกร้านี่ โอ้เดี๋ยวนี้ทันสมัย แบบบ่ใส่น้ำเลยเนาะ
อย่างนี้
ทานกับความแห้งแล้ง
อยู่แบบธรรมชาติเลย ภูผาป่าไม้อันนี้เพิ่นตกก้าอยู่เนินภูเลยเนาะ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปละ เพิ่นเพิ่นท่าท่าให้ก้าใหญ่น้อยนึงแล้วเพิ่นสิดำ ซึ่งว่าน่ะอยู่ลุ่มเพิ่นแหละเนาะ อันนี้ก็เถียงนา เดี๋ยวเพิ่นสิไป ดำอยู่ลุ่มเพิ่น นี่แม่นหนอง ที่ว่าเพิ่นเก็บเก็บกักน้ำไว้ใส่ นี่นาอยู่ลุ่มนี้เนาะเพิ่นกำลังเสียน่ะดำนา เพิ่นเกี่ยมท่าว่าฝนตก ก็สิดำนา หลังจากเพิ่นดำแล้วสิพามาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง อยู่ฝั่งนั้นจะเป็นสวนมะม่วงเพิ่น นะ มาฝั่งนี้ก็ยังมีต้นมะฮุ่งต้นหนึ่ง ต้นมะฮุ่งต้นนี้กำลังกำลังเป็นหมากดก มาใช้ชีวิตแบบธรรมชาติ มีเตาเผาถ่านพร้อมอยู่เทิง นี่คือหัวบุกอีกตัวหนึ่ง มีเตาเผาถ่านพร้อม